เอามาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาได้หยังกินเท่าแม่มื้อนี้ ซิมเลยข้างใน
อัน
บ่รู้ซิมก่อน
ต้มปลาดุก
ฮะ
ใส่หน่อไม้ส้ม ปลาดุกเป็นตัวตัว
อ่า นะ
ป่นปลาดุกเป็นโตก็ได้หรือบ่ได้ป่นดอก
อืม
เปื่อยค่ะมะนาวก็กินไปเบิดโตหนึ่ง
เอาให้เปิดแบง
ฮะ
เอาให้เปิดแบงครับ
อันนี้ขัวส้มพี่น้องขัวส้มเนื้อ ขัวไปเลย
บักเกียต้นเขาเอง หวาน
เก็บกินชั่วโมง
อืม พออยากพี่น้อง กิน สวยไปสวยมันหรอก
ผักกระโดนกับต้นเฮา ขัวส้มซีนแซ่บแซ่บ ลมก็เย็นดีพี่น้องนั่งอยู่นี่
อ๋อ
ลมกำลังมา
อืม ป่นปลาที่น้อยไม่สมมันโต
มันนานหน่อยจะกินหลายๆ
ปลาดุกงามแซ่บ
เขาจะให้ฝนตกตกแต่ว่าฝนสิตกก็ไม่ดาวหุ่น
อืม เอาเด้อ
ตกให้มันชุ่มชื้นก็จะหาซื้อต้นไม้มาปลูก
อืม
ดินแข็งพี่น้อง จะให้ปลูกตอนนี้โอ้บ่เอาน้ำเด้อค่ะ ยอม ขุดบัดได้จนดังปึ้งหมด ปึ้งหมดมักจก
อืมเนื้อปลานี่แซ่บเหรอ
ปลาดุกนา
อืม ของเลี้ยงเลยพี่น้อง อันนี้ปลากระโดดนี่ป่ะแม่ ปลากระโดดมันแซ่บเลยพี่น้อง เป็นกินรสชาติแบบไหนกูบอกว่าถูก ที่ฝาดก็บ่ฝาดแต่มันแซ่บ
เจ้าหูอยู่บ่หรือเจ้าคือแกล้งถามข่อย
ก็บ่ฮู้ยังถาม บ่แม่นบ่
ยันว่าเจ้าหูเจ้ามาถามให้ข่อยตอบเจ้า บ่แม่นหยังดอก FC ผู้ใจหักเจ้าดอก ผักกระโดนไม่รู้จักเหรอถึงถามสาวมนแบบว่า ผู้หวังดีกับเจ้านะ
อืม ลมดีเนาะพี่น้อง ลมเย็นดีช่วยเลย
ไปจากกลางมุ้งนอนข้างนอก
อืม
ข้อยฮู้แล้ว
โอ้ยอีกเนาะ
ซื้อเต็นท์มากาง มันก็ฮ้อนคือเก่าแล้วเนาะเต็นท์เนาะ
อืม
แต่บ่มีฮ้อนหรอก เพราะว่ารับรองเย็น
หิวของมากินแซ่บๆเลยน้องมาเด้อพี่น้องดู หัวมันจะแซ่บ
ข้อยมักนอนเพียงแบบเป็นอิหยังแบบอากาศที่มันแบบโล่งๆเนาะ ในห้องมันแออัด มันเย็นอยู่ก็บ่อยากอยู่
มันความรู้สึกมันขับเนาะ กินทั้งขวดเลย เป็นแต่ปูไว้ดีเนี่ย หวาน จากต้นนะ ครับ มาเด้อพี่น้อง ทั่วฟ้าทั่วโลก
อากาศดี ลมพัดวีวีอยู่ ปลาดุกนาเหลืองอหอยอยู่ ข้อยมักกินแบบนี้ ต้มปลาดุก
จัดไป
ข้อยบ่ได้มักได้ป่นเละๆ นะ มักไผมักมันเด้อพี่น้องเอ้ย
มักอันไหนจัดนั่นแหละคนเฮา ความมักมันห้ามกันบ่ได้ มันอยู่ที่จิตใจ ห้ามแล้วก็ทำห้าม
แซ่บ เกลือเชียงบานนี่
มักไผมักมัน ตามใจตัวเองพี่น้อง
<laughs> พี่น้องรู้สึกเย็นนะมนต์บ่บรรยากาศเนี่ย ลมพัดเย็นหน่อย
แสดงว่ามื้อแลงมีฝนแท้แน่นอน ประตูรถข่อย
เอาคนละญาติ
ว่าคนเดียวเบิ่งประตูรถข่อย บางอย่างผมลืมบอกยกขึ้นเนาะ พริกแซ่บพริกนัว แซ่บเนี่ย
โอ้ <laughs> กระเด็นกระดอน
ยอด
สิบ่ได้ออกมานอนอยู่บ่นอกกับมานาหน่อย
อิ่มแล้วอย่าลืมมาสาดไปเล่นเดินวัดเด้อ มีหนังกลางแปลงมามื้อ คือตอนสมัยเด็กน้อยตะกี้เนาะ ผมมีหนังกลางแปลงมาเนี่ย เฝ้ากินมา เขาเจ้าก็เปิดเครื่องเสียงเนาะ ก่อนหนังสิฉายเนาะ เพิ่นก็เปิดเพลงยามมื้อแลงเนาะ ทั้งเทียมื้อแลงนี่อยู่หน้าจอหนังมันทันได้ฉายนะ แล้วเขาเจ้าแสงไฟในจอหนังไปกินบ้าบอกว่า กับหมู่บ่แล่นไล่ตีลูกโป่งอยู่หั่น จนแม่ได้นำไปเอา บ่เข้ามาเฮียนเด้ มึงบ่ไปกินกับเขาน่ะ ไล่เสียภาพไป มันก็มีความสุขแบบหนึ่งนะ
เลิกงาน สุขว่ะ ตอนเป็นเด็กน้อยสิคิดหยังเป็นเนาะพี่น้อง
ความสุขแบบเด็กน้อยนะ
ได้เล่น ได้กิน แค่นั้นละ บัดมีครอบครัวแล้ว ทุกข์กับสุขแล้ว ถ้ามีครอบครัว ถ้าบ่มีลูกก็ยังบ่ปานใดเด้ ถ้ามีลูกแล้วความคิดต่างเด้ คนเฮาบัดนี้
มีได้อย่างดีก็ว่าไปเนาะ
คิดไปหลายทาง คิดไปหลายทาง อุ่นข้าวเย็นมันเลยเหนียว
อืม มันมีอันนั้น ได้ยัง
หัวปลาดุกมันค่อยมาก
อืม เป็นยังเจ้าของเพิ่นมาพี่น้อง เจ้าของมันเลิกงานมา เอาหมดแล้วบ่
มีพี่น้องว่าน้องมนต์คือบ่เลี้ยงหมาเนี่ยนะ
เอ้ย
ต้องเลี้ยงเลยค่ะข้างบ้านหาหกเจ็ดโต
น้องข้างบ้านมันเลี้ยงหาของโตเลย
ปลอดภัย
อืม เอาแม่
มนต์น่ะเลี้ยงบ่ได้ดอกจะมาไปหันมานี่บ่มีคนเบิ่งให้
ฮะ
เรียกตนมัน
อืม
คือบักแดงน้อยมันเอา เสียใจแฮง ผู้เจ้าบ่อยู่ก็ไปทั่วทีปทั่วแดน ย่านตายได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้ามันอยู่บ่เป็นหยังดอก แพงแท้ๆได้บักแดงน้อยไปนะ เป็นหมาที่เก็บมา
ถึงขาดเขา
มันบ่มีคนดูแลให้เฮานี่ล่ะ มาก็เลยเอามานำ ยากเนาะตอนนั้นก็เช่าบ้านอยู่เนาะพี่น้อง
งาน
เอามาก็บ่ได้
เอา พอยิ้มเหมือนเดิมแบบ คำสุดท้าย ยังไงเลย เรายิ้มมาบอกแล้ว
กระเบื้องอะนะเนาะ มื้ออื่นน่ะเอาลงไว้ตรงหลุมนี่เด้อ
มานะ มาลูกพ่อ นี่มันอากาศดีนะแม่ ยอดเลย
นั่งในเฮือนมันอ้ำสิอยากนั่งดอก
แล้วนี่เย็นดี
มันสิเย็นตอนประมาณ5 ทุ่มขึ้นไปในเฮือน ถ้าช่วงหัวค่ำมาอ้ำ เป็นเอาๆจะหน่อย
เปิดหน้าต่างออกให้เมื่อเราเบา
ก็แปลน <laughs> กินเก่ง
เอาบัด
อิ่มละ สวัสดีค่ะ